หมายกำหนดการ พระราชกรณียกิจ กรมสมเด็จพระเทพ เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพ ท่านหญิงประภาพันธุ์ ภาณุพันธุ์ กรโกสียกาจ ในวันพฤหัสบดีที่ 3 ธันวาคม 2563 เวลา 17.00 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติการิณี พีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพ ท่านหญิงประภาพันธุ์ ภาณุพันธุ์ กรโกสียกาจ มวม.ปช. ณ เมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ในวันพฤหัสบดีที่ 3 ธันวาคม 2563 เวลา 17.00 น.ในโอกาสนี้ ขอย้อนประวัติท่านหญิงสี่แผ่นดิน หม่อมเจ้าประภาพันธุ์ ภาณุพันธุ์ หรือรองศาสตราจารย์ท่านหญิงด็อกเตอร์ประภาพันธุ์ กรโกสียกาจ โดยทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า นิพันธ์ภาณุพงศ์ กรมหมื่นภาณุพงศ์พิริยเดช กับหม่อมมาลี ภาณุพันธ์ ณ อยุธยา แต่พระบิดาได้สิ้นพระชนม์ตั้งแต่มีพระชันษาเพียง 4 ปี นอกจากนี้ยังเป็นพระนัดดาในจอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช รวมถึงเป็นพระราชปนัดดาเหลนในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ท่านหญิงมีพระฐานันดรศักดิ์เป็นหม่อมเจ้าหญิง ต่อมาได้ทรงลาออกจากพระฐานันดรศักดิ์เพื่อทรงสมรสกับพลอากาศตรีโกสี กรโกสียกาจ ขณะนั้นมียศเป็นเรืออากาศโท กระทั่งวันที่ 10 มีนาคม 2504 ได้รับพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ให้ดำรงพระฐานะเป็นพระราชวงศ์เจ้านายฝ่ายใน ซึ่งได้พระราชทานเบี้ยหวัดจากท้องพระคลังข้างที่เป็นประจำทุกปี ตลอดทั้งยังคงใช้คำราชาศัพท์ในชั้นหม่อมเจ้าตามเดิมทุกประการ ท่านหญิงทรงพระกรุณาเล่าเรื่องราวความรัก ความประทับใจที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี ในฐานะที่ท่านเป็นพระประยุรญาติและมีศักดิ์เป็น ในพระปิตุฉา คุณอาหญิงของพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ย้อนความทรงจำเมื่อครั้งแผ่นดินที่ 3 รัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ท่านหญิงประภาพันธ์ทรงมีความทรงจำในวัยเยาว์ได้ตามเสด็จท่านอา เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 บ่อยมาก เพื่อสนทนาราชการ ท่านหญิงเองประทับห่างจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระยะพองาม จึงได้ชื่นชมพระบารมีอยู่ตลอดเวลา ครั้นวันที่ 9 มิถุนายน 2489 รัฐสภาได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ สืบราชสันตติวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ครั้นถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 สำหรับฝ่ายใน ทรงพระกรุณาให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ภายในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินออกมหาสมาคม ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มไหสูรยพิมาน 14.00 น.หม่อมเจ้าประภาพันธ์รับสั่งว่า ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นพระราชพิธีสำคัญนี้ ตลอดจนปลาบปลื้มและดีใจร่วมไปกับพสกนิกรชาวไทยทุกคน ที่ได้ยินพระปฐมบรมราชโองการในครานั้นว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ภาพจำของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ไม่มีวันลืมเลือน พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งสมัยยังเป็นสมเด็จทูลกระหม่อมฟ้าชาย หรือพระนามซึ่งตราตรึงอยู่ในหัวใจว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ พระองค์ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2495 เมื่อเวลา 17.45 น.ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ท่านทรงได้รับการศึกษาระดับอนุบาลที่พระที่นั่งอุดรพระราชวังดุสิต ทรงเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา ระหว่างพุทธศักราช 2499 ถึง 2505 สำหรับท่านหญิงนับได้ว่าเป็นบุคคลที่โชคดีที่ได้ใกล้ชิดและได้รับพระมหากรุณาธิคุณเสมอมา เพราะในทุกครั้งที่เข้าร่วมพิธี ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 9 จะโดยเสด็จด้วยเสมอ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินผ่านพระบรมวงศานุวงศ์จะทรงหันมาทอดพระเนตรพร้อมกับแย้มพระสรวล นับได้ว่าเป็นภาพที่ประทับใจเหลือเกิน ในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านทรงมีระเบียบวินัยเรียบร้อย ตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ เงียบขรึม สีพระพักตร์พระองค์จะไม่ค่อยแสดงความรู้สึก เรียบเฉยจึงอาจมองว่าเป็นคนดุ แต่ความเป็นจริงแล้ว พระองค์ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยที่งดงาม อ่อนโยนกับดิฉันเสมอ หากจะให้กล่าวถึงภาพที่จำติดตา คงจะเป็นเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงหิ้วตะกร้าใบใหญ่ เมื่อก้มลงไปดูพบว่าเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า พัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีบรรทมน่ารักน่าชังยิ่งนักทุกครั้งที่เสด็จไปแห่งหนไหน พระองค์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว เสด็จพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 และเสด็จแม่พระราชินี มีอยู่ครั้งหนึ่ง ได้เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ได้ขึ้นไปร้องเพลงร่วมกันบนเวที พระองค์ทรงร้องเพลงร่วมกับเสด็จพ่อด้วย แต่ดิฉันจำไม่ได้แล้วว่าเป็นเพลงอะไร ทว่าครอบครัวของพระองค์มีใจรักทางด้านดนตรีเป็นอย่างมาก ท่านหญิงด็อกเตอร์ประภาพันธ์ทรงถ่ายทอดให้คู่สนทนาได้รับทราบ ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยงดงาม หาที่สุดมิได้ คราต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงพระกรุณาโปรดให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เข้ารับพระราชทานน้ำสังเนื่องในวันประสูติของท่านหญิงประภาพันธ์ในวาระ 84 ชันษา ในขณะนั้นขณะรอเข้าเฝ้าอยู่ มหาดเล็กในพระองค์ได้มาซักซ้อมการเข้าเฝ้าอย่างเคร่งครัด พระองค์ท่านแจ้งมหาดเล็กมาว่า ของดิฉันให้ทรงดำเนินตามสะดวกไม่ต้องเดินเข่า เพราะพระองค์ทรงทราบว่าดิฉันอายุเยอะแล้ว และมีอาการเจ็บที่เข่า สร้างความปลาบปลื้มใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่พระองค์ทรงมีพระกรุณาธิคุณ ครั้นได้เวลาเสด็จออก ดิฉันได้อัญเชิญพานดอกไม้ธูปเทียนแพซึ่งถือเป็นธรรมเนียมโบราณ อันสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการเข้าเฝ้า ท่านหญิงประภาพันธ์รับสั่ง โดยความชราภาพ ท่านหญิงทรงลืมเปิดกรวยดอกไม้บนพาน ในใจตอนนั้นวิตกเหลือเกินเกรงว่าจะทำให้พระองค์ทรงขุ่นเคืองพระราชหฤทัย แต่เหตุการณ์มิเป็นเช่นนั้น ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ พระองค์ท่านทรงแย้มพระสรวลแล้วตรัสกลับมาว่า ไม่เป็นไร ท่านหญิงไม่ต้องกังวล จากนั้นได้พระราชทานน้ำสัง ทรงเจิมและพระราชทานใบมะตูมให้ทัดหูแล้วตรัสถามว่า ท่านหญิงเข้าร่วมงานในวังใช้สายสะพายอะไร ท่านหญิงทรงตอบกลับไปว่า สายสะพายสีฟ้าเพคะ จำชื่อไม่ได้ว่าสายอะไร จากนั้นพระองค์ทรงแย้มพระสรวลให้อีกครา จากนั้นพระองค์ตรัสกับดิฉันว่า เดี๋ยวจะให้ท่านหญิงอีก2สายนะ แล้วเข้าร่วมงานวังหลวงบ่อยๆนะ ท่านหญิงยังทรงงานอยู่ และให้รักษาสุขภาพให้แข็งแรง และปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ตอนที่ดิฉันได้กราบถวายบังคมและรับพระราชทานสายสะพายนั้น ท่านตรัสว่า ทำตามสัญญาแล้วนะ ขอให้ท่านหญิงสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันในพระบรมมหาราชวังนะ ท่านหญิงประภาพันธ์ทรงเล่า หากจะให้กล่าวถึงเรื่องราวความประทับใจที่มีต่อรัชกาลที่ 10 มีเยอะมาก จนไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ครั้นเมื่องานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่ผ่านมา ท่านหญิงก็เสด็จไปร่วมพิธีด้วย รู้สึกปลาบปลื้มดีใจเป็นอย่างมาก ที่พระองค์ทรงครองราชสมบัติสืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี รัฐบาลจัดงานใหญ่สมพระเกียรติ ข้าราชสำนัก ปฏิบัติอย่างดียิ่ง น่าชื่นใจ ข้าราชการจัดให้อย่างดียิ่ง ก่อนจะทิ้งท้ายบทสนทนา ท่านหญิงประภาพันธ์มีรับสั่งถึงความน่ารักอ่อนโยนของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีด้วยว่า พระองค์พา ทรงเรียนที่โรงเรียนจิตรลดา ลูกๆของดิฉันก็เรียนที่นั่นทั้งสองคน หากเมื่อไหร่ที่พบเจอกันเป็นการส่วนพระองค์ พระองค์จะเดินเข้ามาหามากอด เรียกดิฉันว่ายายชวด ทรงถามเสมอว่าทำไมไม่เห็นยายชวดเข้ามาในวังหลวงบ้างเลย พระองค์ทรงน่ารักมากๆ ไม่ถือพระองค์ กอดกันกลม เฉกเช่นเดียวกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถเสด็จแม่ และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เห็นมาตั้งแต่ยังเล็กๆกัน ครอบครัวนี้อบอุ่นน่ารักมาก หม่อมเจ้าประภาพันธ์ ภาณุพันธุ์หรือรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ท่านหญิงประภาพันธ์ กรโกสียกาจ ทรงดำเนินชีวิตเปลี่ยนผ่านมา4แผ่นดิน ทรงจดจำเรื่องราวความทรงจำที่สุดแสนประทับใจของพระประยุรญาติทุกพระองค์ได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะมีพระชันษา 90 กว่าปีแล้ว แต่สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดี เพราะได้ดูแลตัวเองอยู่เสมอตามที่ทรงเคยให้คำมั่นกับพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี ท่านหญิงประภาพันธ์ ภาณุพันธุ์ กรโกสียกาจ สิ้นชีพิตักษัยเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2563 ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สิริชันษา 90 ปี